สวัสดีค่ะ วันนี้แม่จะมาบอกเคล็ดลับความสวยค่ะ แม่หมวยนะคะ อายุ 62 แล้วค่ะ แก่แล้วปัญหาผิวหน้าก็เริ่มมา ทั้งฝ้ากระริ้วรอย ตีนกา หน้าหมองคล้ำไม่ขาวใส แม่ขอแนะนำเซรั่มมัทนาตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มที่แม่รักมากๆเลยค่ะ ใช้ตัวนี้ตัวเดียวไม่เปลี่ยนใจไปใช้ตัวอื่นเลยนะคะ เซรั่มตัวนี้นะคะ แม่ใช้ทุกวัน ทาตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอน ผิวหน้าจะอิ่มน้ำดูอ่อนเยาว์เหมือนอายุลดไป 10 ปีเลยนะคะ ผิวหน้าจะเต่งตึงและกระชับขึ้น เดี๋ยวนี้รอยตีนกาของแม่ไม่มีแล้วค่ะ ใครที่อยากขาวใสเต่งตึงเหมือนแม่นะคะ ต้องใช้เลยค่ะ เซรั่มมัทนาตัวนี้นะคะ สวยครบจบในขวดเดียวเลยค่ะ